สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ FC ทุกท่านครับมื้อนี้ก็มาพอกันบรรยากาศตอนเที่ยง
บ FC ทุกท่านครับผม ครับ
เฮาสิมากินข้าวน้ำน้องแฝดมื้อนี้
แมน
เบิ่งดูเบิ่งสังเกตเบิ่งรถดูเห็นบ่มาขอโชคเลขเล่าเลขห้าน้อยน้ำน้องแฝด
มึง
เมื่อวานนี่เขาโอ้โห
เปียงไหน
โอ้โห สุดยอด
โอ้ ย
เออเด็กน้อยกำกำเอ่อทั้งสามคนมีใจบุญ
ครับ
มีแฝดน้องอีทแฝดน้องอัดเนาะ
ครับแมนทั้งสองคน
เขาเต็มๆเลย
สามคน ครับ
เนาะ FC ก็โทรมาบุญวีบุญไหวบอกบ่แม่นบุญไหวเฮาเด้หมายถึงว่าเที่ยวหลายอยู่นะ
ต้อง ต้องไปตามให้ได้
ต้องไปตามให้ได้เมื่อนี้นี่สิให้แตกฮอดฌาปนกิจ
เอาตั้งแต่น้อยแรกเลย
เออเอาตั้งแต่น้อยแรกเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเฮาก็สิไปตามรุ่นกันว่าน้องแฝดนี่อีทนี่ เนาะสิหยิบตัวใดน้องแฝดอาร์ตสิหยิบตัวใดจังซี่นะอืม
ครับ มือว่านมีอย่างแน่
เมื่อวาน
ครับจำได้บ่
ข่อยก็เจื้อบ่ได้แล้วมันหลายอันหลายแนวหลาย
อุ้ยน้องอิดน้องอัดยับอาจับก่อน
จับก่อน
เก้าสองแปด
928 เข้า 92
แปดสองด้วย
82 ด้วย
เก้าสองเข้าลาว
ลาวค่ะ
92 เข้าเราว
แปดสองเข้านอย
ค่ะ
เข้าหน่อย
นอยนอย
ชาปนกิจ
น้อยปกติเหรอคะ
บ่
นอยนอยธรรมดาไหม
พิเศษ เออ น้อยพิเศษ
อ่านอยพิเศษนอยพิเศษนอยพิเศษที่ออกก่อน
อ๋อ โอ้เขาน้อยพิเศษ
ค่ะ
น้องอัด
น้องอัด
หยิบศูนย์สอง
หยิบสวนสองไม่ต้องกลับ
เข้าปกติ
อันนี้คอยเจอได้อยู่
ไม่ต้องกลับ
เพราะว่าคอยกระตือกยุ่นนะ
แมน บอก
เออ
น้อยปกติไม่
อันนี้เออ
ค่ะ
ต้องกลับ นี่คือน้องน้องอิด
เออ น้องอีทครับ
ค่ะ
ครับ บานี่เล่าดิบานี่
เล่า
ออกยัง
หนึ่งเก้าสองกับหนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งเก้าสองกับหนึ่งศูนย์
ค่ะ
โอ้หนึ่งศูนย์นี่เฉียดไปอีกแต้มหนึงตัวนี่แม่ไม่
แมน
ค่ะ
ธรรมดา โอ้โหน่า
ครับแต่เขาเก้าสอง
น่าจับตามองขนาด
แม่นบ่ล่ะ เขาเก้าสอง
ค่ะเขาเก้าสอง
เอาเก้าสอง
นอยพิเศษ นอยปกติ
ปกติ
อืม
มี
ลาว
ค่ะ
อืม
ครับ แตกแบบไม่มีหยังสิแตกอีกแล้ว
แตกมุ่นไปปุ้ย
แมน
โอ
ให้ก็ปนให้ก็ต่ำไว้
้ โว้ยบานมันใส่เครื่องบดฮะบานนี่กะอย่าลืมสมมุติว่าหยิบสามตัวของสิก็อย่าลืมตัดหน้าตัดหลังสำหรับผู้ที่พลาดเมื่อวานนี้
ครับ แมน ครับแมน
ตัดหน้าด้วย ตัดหลังด้วย
กลับด้วย
เออ แล้วก็มากลับด้วยหมุนหมุนอุ้ยปุ้ย
ครับ แมน
เอารถใส่ปิกอัพเอาเงินใส่ปิกอัพมาโหลด <laughs> อาจจะหมุนคักมาแล้วนะอันนี้ก็เบ้าหัวโน้มมันกันไปครับพ่อพี่น้องอ่ะบ่เสียเวลากะ
ครับ ไป
เวลาทั้งทีมงานเขาเตรียมพร้อมแล้ว พันบักหลอดไว้แล้ว
ตื่นตื่นไปเมื่อกี้รับอยู่นะ
ตื่นแล้วค่ะ
โหบ่
ตื่นยัง
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วเนาะเอา
ตื่นแล้วบ่
จ้ะ
ไปสันห้องบนเสียเวลาไปไปครับพันบักหลอดนะ
ตื่นแล้วครับเอออ่าอ่าอ่าไปก็คือ ว่าต้องผู้ใดเป็นผู้เขียนเมื่อวานนี่ผู้ใดเป็นผู้หยิบ
แม่
ต้องเอาผู้เก่า
อ่าคุณยาย
คุณยาย
ดิค่อยแม่น
คุณยายน้องอีทเขียนแต่ว่าอ่าลาง
ฮะ
แมน
ส้มปูดำให้น้องจับค่ะ
ครับ
อ๋อนางทรงผู้ดำไปเป็นผู้นั่งจับ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องเอาคนเก่า
ค่ะ ตอนนี้ลางส้มปูดำถ่ายอยู่พุ่น
ครับ
นั่นเห็นบอกคน
แล้วค่ะ
นั่น
เก่าไป
เอ๊ะนางนางทรงผู้ดำเปลี่ยนอีหยัง
ฮะ ฮะ
เปลี่ยนอีหยังนางทรงผู้ดำคือไปอยู่สู้หนองมองน้ำมูแต่เปลี่ยนไหนเนาะนางทรงผู้ดำนี่นะไปกันไปอันนี้ก็มาหอดที่เรียบร้อยแล้วลูกชิ้นไปอยากสั่งพันอ่านั่นก็มีซองเคอรี่ ต้องแฝดเออ
ส่งเคอรี่ส่งแฟดไป
ทอดกล้วยกับมี่พี่
เออ
ทอดกล้วย ดวงใจพี่บุญรักลูกชิ้นทอด
ปลาทอด ปลาทอดก็มีดิ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเบอร์โทรนะครับที่เพิ่นอยากสั่งอยากสั่งกล้วยทอด
ส่งเคอรี่บ่
อ่าผ่านไปต่างประเทศ
เอา
เอาเจ้าไปยืนบังเบอร์โทรครับเนี่ย
เอานั่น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 ชัดเจนชัดเจน
เออเอา หมักลำไยก็มี
เออ
เนาะหลายอย่างหลายแนวกล้วย ผู้ใดมักจังไหนก็สั่งผ่านทางช่องได้
ครับ
เออแต่ว่ารับประกันว่ากล้วยนี่เละแท้เพื่อที่ไปฮอดอ่ะไป
ไป
น้องนี้ต้องอัดพร้อมละเนาะ
อ่ะตอนนี้ก็แม่คู่นะครับเตรียมบักหลอดเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะตอนนี้ก็
อ้าวมา
อ่า
พวกเจ้ามาหยัง
อ่าสวัสดีครับแม่ครู่ครับ
แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ย
ผมกับแปลกอยู่แม่ครู่คือไปอยู่สุหม่องแต่ตอนนี้
ข่อยละว่าข่อยสิลักมาเอาผู้เดียว
อืม
พวกเจ้านับมาหยัง
นี่ครับแฝด
โอ้
เอา
โอ้โหอารมณ์ดีมาก
ย
นี่นี่
เมื่อวาน
จ้า
นี่ครับ
นี่หยิบได้สวยงามมากเลยแฝดน้องอิดแฝดน้องอัดหยิบได้สวยงามมากคือว่าหยิบบะมั่วเมื่อวานนี่โอ้โหหยุดหยิบอยู่สุดยอด
ว่าน่ะ เอออารมณ์ดีอารมณ์ดี
อ่าหยัดวันนี้ดีมาก
อ่านอนตื่นแล้วนอนตื่นแล้วมื้อนี้
ดี
อ่าตอนนี้กำลังสิยัดซ่อนเข้าปากครับผม
อันนี้อมลูก นี่นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
นะอ่ะ
นั่นนั่น
นั่น
ใส่ใส่สีผู้ใดสิจับกัน
อันนี้น้องน้องอัดน้องอัดอ่ะน้องอัด
อ่า
เอา
อ่ะจับก้อนมาลูก
เมื่อวานนี่แม่ครู่ว่าเป็นผู้ให้จับนะ
แมนค่ะ
เอามาแล้วมาแล้วน้องอันอยากจับแล้วพูดอัน
อ่าครับ
อ่ะ
ดืด
เอาเอาบักลายอยาก
โดดใส่บึบบึบแล้ว
เอาทีละอันเด้อ
อ่าจับเลยท่านที่โอ้โห
เออ
ออกมาเม็ดแรกนะครับ
มาแม่แม่ขอ
สวยงาม
ต้องบอกก่อนวันนี้คือนอยนะครับ
ขอ
ที่จับนี่คือนอย อ่าเน้นไปที่นอยนะฮะ
เฮ้ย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 อะไร
หกว่ะ
อันนี้น่าจะเก้ามา
หกค่ะ ถ้าเก้าขีดล่างไหม
นี่ยังล่ะเปลี่ยนนี่ยังล่ะครับ
เนาะ
หกหก
อันนี้หก
อ๋อตัวนี้หกนะครับ
หก
อ่า ได้ใบแรกคือหกนะครับ เรา
ไป
อ่าแปดแปดผู้นี้เขาเสียยิบสามตัวนั่นบ่
ผู้น้องให้ยิบสามบอกค่ะ
ใส่ผู้ใดยิบสามผู้ใดยิบสอง
ให้ให้ผู้นี้หยิบสามเนี่ย
ผู้นี้ยิบ
ผู้นี้ยิบ
เพิ่นเก่ง
สอง
สาม
เก่ง
อ่ะเก่งเก
โอ้
อ่ะเก่งเก่ง
โอ้เก่งเก่งๆตบมือ
่ง
เอา
แล้วเอ้า
เอาเอาอีกอันนึงลูกเอาอีกอัน
อ่ะลูกอีกอันนึงอันนึง
เอา
นึง
โอ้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 เอาอันเดียวอันเดียว
เอาอีกเอาอีกอันหนึงเอาอีกอันหนึง อันเดียว
ได้แล้วเรียบร้อย
เอาอันไหน โอ้ยหูจักความ
เออ
เอามา
มาแม่ขอ
นอกจากถือมาอันเดียวความที่จำมาหลายๆ
เออ
อ่าอันไหนล่ะแปดครับ
แปด
แปด
อืม
หกแปดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยงามสวยงาม
เออ
แปดตัวแรกหกตัวที่สองแปดเอา
แปด ครับผมตัวแรกหกก็คือหกแปดนะครับ
อ่า
ค่ะ
อ่าหรืออาจจะเป็นแปดหกก็ไม่แน่
แปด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 
เนาะ
อ่า ทีนี้คนพี่
ค่ะ
เออเอา
เนาะ
ไปครับ อันนี้สำหรับน้อยเด้อค่ะ
อ่าสำหรับนาย
ไอ้ไอ้จับสองตัวบ่
ค่ะ อันนี้สองตัว
เอาไปนี้น้องอีทบ่
น้องอีท
นางอีก
อ่าครับต่อไป
มาเป็นน้องอิดมาเนี่ย
มาน้องอีททีนี้
น้องอ
อ่าน้องอิดก็เตรียมพร้อมแล้วเมื่อนี้ส่งเสียลมณ์บดีไปไหนคือว่าใครอยากปากมือ
น้องอีท
อ่ะอารมณ์ดีอยู่
อัน
อ่า
ผู้นี้เพิ่นสิลีลาเพิ่นประเทศมือจังซี่อะเด้ผู้นี้
เอาล่างเนอะ
อ่ะอันเดียวเด้อลูกเด้อ
โอ้โห หยิบสวยงามมากนะครับ
เออ อันนี้ให้แม่เนาะ
อ่า
มาให้แม่ให้แม่อ่ะแม่ขอ
อ๋อนะ
เออ
เก้า
หก
เอาหก
หก
หกอีกแล้ว
อีกแล้ว
หกเหมือนเดิมครับ
เอา
เอา
หกเหมือนเดิม
หกอีกแล้ว
ค่ะหกเด้อ
หก
อ่าเอา
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูหน่อยหกครับหกคนน้อง
หกเหมือนเดิมนะครับหกเหมือนเดิม
คนน้องตัวแรกก็ได้หกคือกันครับผม
แม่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 เอาแม่จับตรงตรงๆ
หกค่ะ
โอเค
อืม
ค่ะ
หกครับหก
ได้เลขหกนะครับ อ่าคือแปดคนนี้นี่จะให้หยิบเป็นสามตัวเนาะ
หกค่ะ
ทั้งพุ่นกับว่าแมนไอ้ขายเลขกันเด้อครับเด้อกำลังคิดราคาอันหมากลำไยกันอยู่ทั้งพุ่นก็ได้บัดนี้ว่าห้อยชื่อกันแล้วว่าบัดนี้ว่า
พูดนะลูกข่อยอันเพิ่นได้จับอันเดียวเพิ่นสิขาจับอีก
อ่าจับอีกลูกจับอีก
อ้า
เอาสองตัวเลยแค่เดียว
อ่าเอาอีก
วเอ
เลยครับ
เอาอีกสองอัน
ว
อันหนึงลูก เอ
อ่า
โอ้เก่ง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 
อเก่งเก่ง เออเก่ง
อย่าว่าได้แปดเด้อบัดนี้
เตรียมจดไว้นี่ล่ะ
อย่าว่าได้แปดได้หยิบได้ตัวเดียวกันทั้งสองคน
แปด
เอา
อ่าหยิบตัวเดียวกันนะฮะ
อ่ะอีก
หยิบตัวเดียวกัน
หกแปดเอาคนที่งก
เอา เอา
แปด
หก
หกแปด
แต่ว่า
แปดได้
คือกัน
หกแปดตัวเดียวกันนะครับ
ครับน้อง
เออ
แปดไอ้ายกับหยิบหกแปดแปดต้องให้หยิบหกแปด
ค่ะผู้ผู้นี่ผู้นี่สิให้อันยิบเป็นสามตัวเนาะ
บางวันยิ้มบางวันยิ้ม
อ่ะอีกตัวหนึ่งลูกอีกตัว
ครับผม
เออ
อ่ะ
อ่ามาดู
หนึ่ง
นี่อีกตัวหนึ่งอ่านี่อีกตัวหนึ่งครับ
เออ
เอาคนคนคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันแม่
อ่ะอีก
อ่า
พ่วนเขยาอยู่เด้
เอาอ่าตัวที่สามลูกตัวที่
เอาเอา
เอาตัว
ตัวที่
สาม
เดียวนะเอาเอาอันเดียวลูก
สามหยิบอันเดียวลูกหยิบอันเดียว
เอ
เอ
อ๋อสวยงาม
อ
อ
เอามาดิหยิบออกมาหกอีกบัดนี่
มา มาให้แม่มา ให้แม่เด้อลูกเด้อ
โอ้ยอย่าว่าหก จดไว้เลยกันหกเนี่ย
อ่ะลุ้นลุ้น
หกอีหลี
หก
เบิ้ลแท้เมื่อนี่เบิ้
อ่าสุดยอดนะครับ
เออเบิ้ลแด้เออ
ลแท้
ให้ว่าเมื่อนี้เป็นเลขหกแปดเท่านั้น
แมน
เออ
ให้ตัวเดียว
ให้ตัวเดียวเลย
ให้ตัวเดียวเลย
ให้ตัว
มือนี่เนาะ
คนหนึ่งอ่า
เดียว
ตั้งแปด
คนคนพี่ได้หก
เออ
แปดอ้ายแปดน้อง
แปดหก
อันอันหกนี่สามารถวิ่งลูดได้เลยเด้อค่ะ
อืม
ค่ะ
นั่นน่ะยิ้มยิ้มอุ้ยอารมณ์ดีเอ้ย
ค่ะหก หรือว่าสิเป็น
หก
อ่าหกหกแปดก็ได้
เออ
ค่ะเพราะว่าอ่าเลขน้อยมันจะมักเป็นจังสี่เฮ็
ค่ะ
ครับ
ดเป็นหกหกแปดหรือว่า
เออสวัสดี
หกแปดหกก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าหกแปดหกก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
เออ
โอ
เอาหัวจดไว้ได้ป่ะเนี่ย
้
จวดจวดเดี๋ยวสิจึงหาเดี๋ยวอันเอาอันเอามาใส่
ใช่ล่ะจดไปมีผู้จดบ้าง
ว่ามันเป็นไปได้อยู่บ่ร่องพีบางในหันดูว่ามีแต่เลขหกกับเลขแปดเท่านั้น
เอาอัน อ๋อค่ะนี่
เป็นไปได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
นั่นสี่ก็มี
นั่นเนี่ยเลขอื่นก็มีอยู่เลขอื่นก็มีอยู่
สาม
สามก็มี
เอา ไปจดบัดเนี่ย
เออหยิบหยิบหยิบจังไดหยิบถือเลขเดียวกันไหมไอ้ครับน้อง
แปด นั่นสองมันก็มีทุกอัน
โอ้
มีทุก
อยู่
เอาเลขครบอยู่พ่อแม่พี่น้องเด้อ
อันครับ
เออนั่นนี่เก้าอันนี้เก้านี่นี่นี่เก้า
เอา
อ่าเลขครบ
ครบครบครบ
เออ
อยู่เลขครบอยู่
อ๋อโตโอ้มือนี่สุดยอดอีหลีไอ้ายกับน้องหยิบได้เลขตัวเดียวกัน
ศูนย์
อ๋อเลขครบอยู่
หนึ่งนั่นเห็นบ่ ห้า
อ่ะเลขครบนะครับโมเมนทีมงานมโนเด้อครับเด้อ
เจ็ด ค่ะครบค่ะ
เลขครบอยู่แต่ว่ามันเป็นความบังเอิญอ่ะหยิบให้มันถือกันซื่อๆเลขเป็นมันถือกันซื่อ
ค่ะ
หยิบได้ตัวเดียวกันซื้อๆเนาะ
ๆเออ
แมนค่ะ
อ่ะ ก็ตกลงว่าเลขเป็นหกแปดหกหกแปด
หกแปด แมนค่ะเอาเอาเป็น
ครับ
เฮ้อ
หกแปดหกก็ได้
อ่าหก อืม
หรือว่าอ่าหกหกแปดก็ได้ค่ะ
โอ้ยมื้อนี้คือสิซื้อง่ายครับแค่
อืม
เออ
บาทนี้แหม
ชื่อง่ายเลยเนาะ
สามารถเบิ้ลได้
อืม อืม
เมื่อนี่
มื้อนี้ซื้อง่ายอีหลี
เออเบิ้ลเบิ้ลหกหกเด้อค่ะ
อ่า
เป็นตัวเบิ้ลก็คือหกหก
เริ่มไปแต่พีละตั้งแต่น้อยทราบภารกิจวีละไป
ครับ
แมนวิ่งรูดได้ค่ะ วิ่งรูดก็คือหกค่ะ วิ่งรูดที่หก
อืม
เอาบัดนี้ก็รอตัวเลขครับ
อ่ะ
ตัวนี้ก็ทีมงานกำลังไปเขียนตัวเลข
ค่ะ
ก็ก็ก็
กำลังเขียน
อยู่ครับผม
รอสรุปตัวเลขนะอาทีมไทยก็ขออนุญาตสรุปไว้นะครับ
ให้
ในส่วนของเลขห้าน้อยมือนี้นะครับ วันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับ คนพีนะครับยิบหลังนะครับ แต่ว่าคนน้องหยิบก่อนอ่าคนน้องหยิบก็ได้หกแปดครับอืมแต่ว่าคนพีหยิบก็ได้หกแปดหกซึ่งสองคนหยิบได้เลขตัวเดียวกันครับเมื่อนี้ครับ ผู้เบิ่งคลิปวิดีโอทั้งเบิดคือที่ชัดเจนนะครับก็ที่เข้าใจอยู่ในส่วนนี้นะครับอ่าก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งนะครับตั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับอ่าสำหรับข้อห้าน้อยข้อเล่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้บ่ว่าจะเป็นข้อหวยใหญ่นะครับ มีอย่างเด็ดๆนะครับเขาก็สินำเสนอจังสี่ ในส่วน 686เนี่ยก็อย่าลืมหมุนนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมว่ามี 62 ตัว 62 ก็อย่าลืมนะครับเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งอ่าจังไหนคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง FC ครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ สวัสดีครับ